สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ สมาชิกท่านใดที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ถืองบอยู่ประมาณ 6-7 หมื่น และก็ไม่อยากได้รถปีลึก ลองมาชมรุ่นนี้ดูบ้างนะครับ ในงบประมาณนี้เราจะได้รถแบบนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น Toyota corolla altis นี่แหละครับ อดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ตัวนี้ปี 2008 1.6 น้ำมันล้วนนะครับ เกียร์ธรรมดา ถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ เปิดไว้ที่ราคา 65,000 บาทนะครับ คนขายขอร้องว่าห้ามต่อแล้วนะครับ ราคานี้รับได้ โทรมาไปดูรถทดลองขับ รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ รถอยู่ที่นนทบุรีนะครับ แถวบางใหญ่นะครับ ถ้าท่านชอบสนใจเข้าใจรับได้นะครับ คันนี้ใช้งานได้ปกติครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้งานได้ครับ แอร์ก็เย็นปกติสมบูรณ์ใช้งานได้ปกตินะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบและเข้าใจหรือเปล่านะครับ เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ภายในก็ทำไว้ให้ดูดีนะครับ ไม่น่าเกลียดเลย เอาไปใช้งานกันนะครับ ได้ทรงได้สภาพนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลก็อะไหล่เยอะครับ ไม่แพงเข้าไปหาข้อมูลได้ครับ ในอัลติสขับหรือในแท็กซี่ปลดป้ายก็ได้ครับ มีอะไหล่เยอะเลยครับ อะไหล่ก็มีทั้งแท้เทียบเทียม จะซ่อมราคาไหน อันนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปคัดรถไปตรวจสอบนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยดูไปช่วยกันเช็คนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ปกติ โดยรวมแล้วใช้งานได้ก็ตัดสินใจดูนะครับสำหรับผมก็ชี้เป้าและนำเสนอนะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการนำรถทรงดีๆ แล้วก็ปีไม่ลึกมากเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับนะครับสำหรับผมก็นำเสนอไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีพี่น้องชอบเข้าใจหาเอาไปใช้งาน ตัวนี้ก็จะได้ทรงได้สภาพได้การซ่อมบำรุงดูแลไม่แพงนี่นะครับ 65,000 บาทนะครับ ใครรับราคานี้ได้โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รู้กันนะครับว่าใช้งานค่อนข้างจะไม่ยากครับ และอะไหล่ก็มีเยอะขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมและเข้าใจด้วยนะครับ ตัวนี้คืออดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ รถก็ใช้มาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ปรับสภาพมาให้แล้วครับ